สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมมาลอง test ระบบเน็ต 2,000/1,000 นะครับของ True ที่จะเป็นตัวล่าสุดตัวท็อปสุดเลยนะครับนี่ ก็เราเตอร์ที่ได้มาจะเป็นเราเตอร์ตัวนี้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นเราเตอร์ตัวเก่าที่ผม เขาเรียกไงที่ผมใช้มา ระยะเวลาก็ประมาณน่าจะมี 5-6 ปีได้นะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปยกเลิกกันเพราะว่าตัวนี้เป็นชื่อแม่ ส่วนตัวนี้จะเป็นชื่อผมนะ นี่ตัวที่ติดใหม่ ก็ ระบบเน็ตที่บ้านผมตอนนี้ก็จะมีระบบAccess Point ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีจ่ายให้ NVR ตัวหนึ่ง ก็พอร์ตข้างบนไม่พอนะครับ ข้างหลังเราเตอร์เขาก็จะมีนี่นะครับ เขาจะให้พอร์ต 2.5 กิกมา 1 พอร์ตนะครับ แล้วเราก็อีกเส้นหนึ่งเราก็ต่อเข้ามาที่สวิตช์นะครับนี่ ต่อเข้ามาเส้นนี้สวิตช์ แล้วก็ต่อเป็น PoE เข้ามาที่กล่อง controller ของ TP นี่อีกทีหนึ่ง นี่ตัวนี้จะเป็นสวิตช์8 พอร์ตนะครับ PoE 8 พอร์ตเลย มา เรามาลอง test ความเร็วของเน็ตกันนะครับ ดูซิว่ามันจะได้เท่าไหร่ มี drop ลงมานิดนึงนะตอนแรกอะ ได้เท่าไหร่ครับ โอ้โห ได้ 2,001 ไหนรอมาดูอัพโหลดกันนะครับ ว่าอัพโหลดจะได้เท่าไหร่ ดูอัพโหลด ดูอัพโหลด นิ่มๆเลยครับ มีตกมา มีตกมั่ง อัพโหลดได้ 1,000 นะครับ 1,000 นิดๆ 1,300 เอ้ย 30 นะ มา เราจะมาลองกับ อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ นี่ ลองอันนี้ ดูสิมันจะได้เท่าไหร่ ก็เครื่องผมรองรับ 2.5 กิกนะครับผม เป็นเมนบอร์ด Z690 นะของ MSI เดี๋ยวดูอัพโหลด ดูอัพโหลด อัพโหลดครับ ถึงไหม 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 นี่นะครับก็เป็นความเร็วเน็ตที่ได้นะครับผม เรามาลอง test ตัว Wi-Fi กันนะครับ ก็ผมจะ test ผ่าน เจ้า iPhone 13 นะครับ ตัวธรรมดานะครับ ก็ต่อเป็น Wi-Fi 5G ไว้นะครับ ชื่อ Wi-Fi 5G ไว้เรียบร้อยนะครับนี่ เราจะมาลอง test ความเร็วกันนะครับ ว่า เนี่ยระยะประมาณเนี้ยอะว่าเราจะได้ความเร็วเน็ตเท่าไหร่ ping 6ย้ำนะครับ ตัวนี้เครื่องนี้เป็น 13 นะครับ ตัวธรรมดานะ test กับ Wi-Fi 5 นะครับ อัปโหลดเท่าไหร่ อัปโหลดได้650นะครับเอ้ย น่าจะได้ประมาณนี้แหละ ก็ประมาณนี้นะ ก็โอเคเลย ก็ตัวเก่านี้จะเป็น 1,000 ทับ 1,000 1,000 ทับ 1,000 นะครับ แต่ว่าวิ่งจริงๆ วิ่งไม่ถึง ก็เลย มันเป็นชื่อแม่แล้วมันทำอะไรลำบากผมก็เลยแม่เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นชื่อผมหมดเลย เพราะว่า จะมีบ้านอย่างหนึ่งผมก็ ใช้เป็นชื่อผมไงก็เปลี่ยน มันจะได้เขาเรียกไงมันทำอะไรง่ายกว่า ก็ประมาณนี้ครับผมก็วันนี้ก็มา test เน็ตให้ดูเฉยๆนะครับผม ให้ดูตัวเราเตอร์ใหม่อีกทีหนึ่งให้ชัดๆ ตัวเราเตอร์เขา แล้วก็ให้ดูพอร์ตด้านหลัง นี่นะครับ เขาจะให้ช่อง 2.5 กิกมาอันหนึ่งที่เหลือก็จะเป็น 1 กิกหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับผม